ความคืบหน้านะครับกรณีสุสานเผานั่งยาง
ค่ะ
ที่บ้านผืออุดรธานีนะครับหลังจากไปพบเนี่ย23 จุด ล่าสุดเองนะครับก็มีบรรดาญาติของผู้เสียหายนะครับเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมอีก2รายด้วยกันส่วนทางจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เตรียมจัดทำพิธีบังสุกุลนะครับให้กับผู้ตายบริเวณจุดเกิดเหตุด้วยนะครับทางผู้ว่าอุดรธานีนะครับคุณชยาวุฒิจันทรนะครับก็บอกว่าวันที่7พฤษภาคมนี้มอบหมายให้นายอำเภอบ้านผือคือคุณภูมิชัยราชพิษภักดีวิเศษทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลบังสุกุลให้กับผู้ตายบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับที่เป็นสุสานเผานั่งยางจะนิมนต์พระสงฆ์8รูปมาทำพิธีก็ขอเชิญนะครับประชาชนที่มีญาติสูญหายเข้ามาร่วมทำบุญกันได้นอกจากนี้ก็สามารถแจ้งเบาะแสกับทางพนักงานสอบสวนนะครับไม่ต้องกลัวอิทธิพลทางเจ้าหน้าที่เองก็พร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยให้ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับเมื่อวานนี้มีผู้เดินทางเข้ามาแจ้งความคนหายอีก2รายด้วยกันรายแรกนะครับคือดาบตำรวจณัฐวุฒิชิดเชื้อผู้บังคับหมู่สภ.แก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีก็แจ้งขอตรวจ DNA นะครับเนื่องจากน้องชายคือนายณัฐพรชิดเชื้อหายตัวไปตั้งแต่เมื่อปี 2554 หลังจากที่น้องชายนะครับเดินทางมาทำธุระที่จังหวัดอุดรธานีส่วนรายที่2นะครับคือนายวิทูลแสวงสายสุขก็เป็นคนกรุงเทพนะครับเข้าแจ้งความว่าคุณพ่อคือคุณกิตติแสวงสายสุขนะครับหายตัวไปเมื่อปี 2554 ที่จังหวัดมุกดาหารคือก็บอกว่าคุณพ่อชอบเล่นการพนันแล้วก็ไปติดพันผู้หญิงของคนมีสีในพื้นที่ด้วยนะครับก็กลัวว่าอาจจะถูกอุ้มฆ่าตอนนี้มีคนที่มาแจ้งคนหายแล้ว 25 รายด้วยกันครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่นะคะก่อนหน้านี้ที่ลงพื้นที่ไปเอาเครื่องตรวจจับโลหะไปด้วยก็เจอทั้งปลอกกระสุนนะคะแล้วก็ยังมีเศษกระดูกบางส่วนอีกที่ตอนนี้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นของมนุษย์หรือว่าเป็นของสัตว์ก็เดี๋ยวรอผลออกมาก่อน
ครับคือผลเบื้องต้นมีการตรวจสอบออกมาแล้วนะครับว่าซากกระดูกที่พบนะครับที่สุสานเผานั่งยางเป็นของมนุษย์จริงนะครับเดี๋ยวตอนนี้รอพิสูจน์
ค่ะ
DNA นะครับว่าเป็นใครกันแน่ครับ
ค่ะ